คือคือเราสองคนเนี่ย เป็นคนที่ฉันก็จะไม่ขัดใจสามีของฉัน สามีของฉันก็จะไม่พยายามไม่ขัดใจฉันเออเพื่อที่จะให้เราเน่ะใช้ชีวิตแบบ อ่าเหมือนมือนะเห็นไหม ถ้ามืออีกข้างหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้มันก็จะเป็นเหมือนนิ้วมือเนี่ยเพื่อที่จะเข้าจะออกก็หมายความว่า ความเข้าใจที่เราอยู่ด้วยกันเนี่ย เราต้องรู้นิสัย สามีเราให้ได้ว่าเขาชอบแบบไหน สามีเราเหมือนกันเออเขาต้องรู้นิสัย ภรรยาของเขาเนี่ยว่าชอบอะไรชีวิตประจำวันนู่นนี่นี่นั่น อะไรประมาณนี้เออพอเราเรียนรู้กันนู่นนี่กันก็คือมันก็จะไม่ยากเลยเพราะว่า ต่างคนต่างมีครอบครัวมาก่อนต่างคนต่างมีประสบการณ์มาก่อน ในการใช้ชีวิต ในการที่ขัดใจกันในการที่ทะเลาะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเป็นการที่ทำให้เมียเสียใจ เขาจะไม่ทำ อ่าฉันก็เหมือนกันอะไรที่จะทำให้สามี เสียใจหรือว่าขัดใจฉันก็จะไม่ทำ เออไม่ทำแต่ คือนอกจากในความบังเอิญหรือว่าฉุกเฉินในการที่ไปซื้อของอาจจะคนเยอะรอคิว ก็โทรมาที่รักฉันนู่นนี่นี่นั่นนะเออเขาก็เหมือนกันนะที่รักฉันนู่นนี่นี่นั่น หาที่จอดไม่ได้ยังไม่ได้ซื้อของเลยอะไรเนี่ยประมาณนั่นแหละเออ ก็คือ ข้อความมันเข้านี่แหละที่เวลาฉันทำคลิปแล้วจะมีข้อความเข้าตึ๊ดๆๆแต่ฉันก็ อ่านไปด้วยเผื่อจำเป็นเผื่อลูกเผื่ออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ มันก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน การหึงหวง เราจะไม่ใช้ความรุนแรงเออ การหึงหวงเราจะใช้เหตุผลใช้เหตุผลคุยกันว่าถ้าฉันหน้างอแล้วนะฉันเนี่ยหน้างอแล้วนะ <laughs> สามีของฉันก็จะถามเหตุผลเออ เราก็บอกเหตุผลไปแบบนี้แบบนี้ สามีหน้างอ เราก็จะ ฉันเนี่ยนะถ้าสังเกตถ้าไม่ยิ้มแล้วนะถ้าเมียหยอกไม่ยิ้มแล้วเนี่ยเออ อืมภรรยาเสือหยอกแล้วไม่ยิ้มเนี่ยเอาแปลว่า อะไรสักอย่างหนึ่งก็อาจจะเออได้ได้ยินข่าวดีหรือข่าวไม่ดีเกี่ยวกับตัวเขาอาจจะเป็นหมอเป็น เพื่อนอาจจะเป็น หลายๆอย่าง หลายๆอย่างในตัวของเขา เราก็ถามนู่นนี่นี่นั่น ส่วนมากถ้าถ้าสมมติเราทำอะไรสองคนเนี่ย ต่างคนต่างขอโทษกันขอโทษกันทุกวัน เออกินอาหารทุกมื้อเราจะขอบคุณ สำหรับอาหารทุกครั้งอาหารเช้าก็ขอบคุณอาหารเย็นก็ขอบคุณถ้าสมมติว่า แฟนเป็นคนทำสามีเป็นคนทำเนี่ย ฉันก็จะขอบคุณในที่รักนู่นนี่เธอทำอาหารให้ฉันอืม แม้แต่กระทั่งการ ทั้งงัดทั้งงัดนะฉันก็ขอบคุณนะ <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะ ขอบคุณนะที่ที่เรารักกัน ขอบคุณที่เรามีวันนี้ขอบคุณที่เราได้มีความสุขด้วยกันอะไรประมาณนี้ก็เขาก็ขอบคุณเหมือนกันนะอย่าอย่าคิดว่า วัยแปดสิบเอ็ดปีแล้ว ไม่ทันสมัยนะ <laughs> เขาทันสมัย ก็ ขออนุญาตเมียทุกครั้งเขาจะถามภรรยาก่อน เอ๊ะอะไรเงี้ยไฟแดงมาเมื่อไหร่โน่นนี่นี่นั่นเขาจะเช็คเขาจะดูเออ นู่นนี่นี่นั่นอะไรประมาณเนี้ยเขาก็จะถามฉันเนี่ยทุกวัน ถ้าบอกเออเมียอารมณ์ไม่ดีเมียหงุดหงิดเมียเหนื่อยอะไรประมาณเนี้ยเออเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับภรรยาณ เวลานั้นเวลานั้น แต่ถ้าสมมติว่า ตุ๊ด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  <laughs> อย่างเช่นฉันไม่ยินยอม <laughs> อืมอะไรเงี้ยก็ ก็มันก็ไม่ได้เขา อ่าส่วนมากอะฝรั่ง นอร์เวย์นะอ่าบางคนนะ ถ้าเมียไม่ยินยอมเขาก็ไม่ คือผัวก็เหมือนกันถ้าผัวไม่ก็คือเมีย ก็มีการนะถ้าถ้าเมียมีข่มขืนผัวเนี่ยโดนฟ้องโดนติดคุกไหมโดน อะไรไหมโดนข้อหาไหมอ่าผู้หญิงข่มขืนผัวก็โดนข้อหานะอยู่เมืองนอกอ่ะเออ ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ผู้ชายข่มขืนภรรยานะ เออเมืองนอกนะเขาให้สิทธิเท่าเทียมผัวเมียเนี่ย ถ้าเมียไม่ยอมแล้วผัวจะทำอ่ะไม่ได้อืม ก็เหมือนผัวนะถ้าผัวไม่ยอมแล้วเมียอื้ออื้อเนี่ย ผัวก็มีสิทธิ์ที่จะ ฟ้องหย่าเราได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างผัวเมียเนี่ย เขาไม่ให้ว่า ผู้ชายร้อยเปอร์เซ็นต์ผู้หญิงร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะให้ ห้าสิบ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 ก็คือ ต้องต้องปรองดองเพื่อที่จะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบว่า ไม่ขัดใจกันอะไรประมาณนี้ ข้อความมันเข้าแล้วคลิปมันก็ไปเร็วนะ ฉันต้องตัดทีนี้ ฉันตอบแล้วนะว่าการใช้ชีวิตอยู่อยู่ร่วมกันกับ สามีเนี่ย การที่ออกเมืองนอกมันออกเมืองนอกโอ้ยถือสาฉันเด้อออกไปข้างนอก ใส่รองเท้าเนี่ยมันจะมีเหล็กใช่ไหม เหล็กเสียบแล้วก็เอาเท้าแหย่ สามีของฉันเนี่ยเป็นคนที่ คุกเข่านะคุกเข่าผูกสายรองเท้าให้ภรรยา <laughs> เอาเขาทำเองนะเราไม่ได้ใช้นะคือเขาอยากทำเพื่อบริหารหัวเข่า กล้ามเนื้อของเขาแบบ มันมันถามว่าบางทีเขาผูกสายรองเท้าอยู่นะเราก็น้ำตาซึมนะ <laughs> แต่เราจะไม่ขัดใจเพราะว่า มันก็เป็นการดีสำหรับ ทำให้เขาได้มีความสุขนู่นนี่นี่นั่น ออกข้างนอกเปิดประตูออกข้างเข้าข้างในเปิดประตู นอกจากที่เขาจะหิ้วของจากรถไม่มีมือ อันนั้นคือเราต้องเปิดประตู ปกติแล้วถ้าไม่ได้หิ้วอะไร ฉันจะเดินตามหลังเขาเปิดประตูเสร็จแล้วเขาจะให้เรานะเข้ามาบ้านก่อน เขาจะเข้าทีหลังนะ เพราะเขาต้องดึงประตูไว้ไง เออเขาเข้ามา แล้วก็เราก็มายืนอยู่หน้าห้อง <laughs> หน้าห้องของเราเนี่ยมันจะ สองประตูไงแล้วก็เปิด แล้วก็จะให้ภรรยาเข้าก่อน <laughs> แล้วภรรยาจะต้องถอดถอดรองเท้าให้ภรรยาก่อนนะ ถอดเสื้อแขวนไว้ให้ภรรยาก่อนนะ แล้วเขาค่อยถอดรองเท้า ถอดเสื้อกันหนาวของเขาอืม แล้วก็เออดืดๆล้างไม้ล้างมือ แล้วก็มานั่ง คือชีวิตมันสุขสบาย มันแสนสบาย ปกติก็คือไม่เคยเจอผู้ชายที่เอาใจขนาดนี้ ขนาดนี้มาก่อน คือเวลานั่งเนี่ย เหมือนกัน เขาจะเขาจะดูจะรู้นะว่า ถ้าเราจับแก้วน้ำเนี่ย น้ำมันหมดอ่ะ เราจะลุกไป เดี๋ยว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 ฉันจะลุกพอดี ก็ก็จะไปเอาน้ำมาให้เรา เนี่ยเขาจะเสิร์ฟเราตลอดเวลาแบบ มัน มันความสุขน่ะ มันมันบอกว่ามีความสุขที่สุดนะ บางคนก็ถามมาว่าเออ ทำไมเราไม่ทำเราอายุยังน้อยอะไรเงี้ยก็คือต้องเข้าใจ เพราะว่าฉันไม่อยากจะขัดใจ สามีอืมจริงๆแล้วก็คือคนไทยเราเนี่ยเอ่อต้องภรรยาต้องเด็กเนี่ยต้องช่วยนู่นนี่นี่นั่นอะไรประมาณต้องทำแต่คนแก่เมืองนอกอ่ะฝรั่งนะบางคนเขาก็ ไม่ได้ดีไม่ได้ดีเสมอไปนะอืมฝรั่งบางคนก็ใช้ให้เมียทำกับข้าวอาหารเนี่ยทุกวันต้องประเคนอาหารเช้า อาหารตอนเย็นเนี่ยต้องเก็บโต๊ะนู่นนี่นั่งดูข่าวอย่างเดียว นั่งหมกหำอย่างเดียวหำหมกหำเหม็นอย่างเดียวเอาจริงๆนะอืมไม่ค่อยทำ ส่วนมากอ่ะเมียเสิร์ฟเสิร์ฟทุกอย่างเออ งานในบงในบ้านอ่ะส่วนมากนะเป็นเป็นแค่บางคนนะ อันนี้ยอมรับว่าแกทำทุกอย่างทำทุกอย่าง ตัดคลิปก่อนโอ้ยข้อความเข้าเยอะนะวันนี้เครื่องนั้นน่ะ